เกี่ยวข้าวกลางทะเลทราย ความสำเร็จแบบจีน สร้างผลผลิตเหนือธรรมชาติ จีนเปลี่ยนพื้นที่กันดารให้กลายเป็นเกษตรทำเงิน แม้กระทั่งในทะเลทรายทากลามากัน ซึ่งเป็นทะเลทรายใหญ่ที่สุดของจีน กลายเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวสาลีชั้นดี ขณะที่เรือนกระจกบนพื้นที่ 2.5 หมื่นไร่ในซินเจียง ก็สามารถผลิตข้าวได้แบบเหนือธรรมชาติ ยุทธวิธีการต่อสู้กับความยากจนของจีน กลายเป็นแบบอย่างของประเทศกำลังพัฒนา ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งการปลูกข้าวกลางทะเลทราย จีนเป็นประเทศที่สามารถลดความยากจนของประชาชนได้มากที่สุด ดังที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวว่า ประเทศจีนได้บรรลุเป้าหมายอันท้าทายที่ตั้งไว้เมื่อเขาเข้ารับตำแหน่งในปี 2012 ว่าจะนำพาประชาชน 100 ล้านคนหลุดพ้นจากความยากจน ทะเลทรายทากลามากัน ซึ่งเป็นทะเลทรายใหญ่ที่สุดของจีน ในอำเภอหวีเถียน เขตปกครองตนเอง ซินเจียง อุยกูร์ ทางตะวันตกเฉียงเหนือ กลายเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวสาลีกว่า 2,600 หมู่ หรือราว 1,080 ไร่ และสามารถเก็บเกี่ยวได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2024 อำเภอหวีเถียน ใช้เวลาราว 10 เดือน ปรับระดับพื้นผิวทราย 15,000 หมู่ หรือราว 6,200 ไร่ เพื่อรักษาเสถียรภาพให้กับพื้นทรายที่เคลื่อนตัว และปรับปรุงสภาพดินแห้งแล้ง นำร่องเพาะปลูกข้าวสาลี ความคืบหน้าครั้งนี้ถือเป็นเทคนิคการเกษตรแบบใหม่ ช่วยให้ข้าวสาลีทนแล้ง สามารถเจริญเติบโตงอกงาม โดยคาดการณ์ว่าจะให้ผลผลิตเฉลี่ยราว 300 กิโลกรัมต่อหมู่ หรือประมาณ 300 กิโลกรัมต่อ 0.4 ไร่ การเพาะปลูกธัญพืชในทะเลทรายมีความท้าทายเนื่องจากมีน้ำและสารอาหารน้อยมาก รวมถึงฝุ่นทรายที่ลมพัดพาไปตามอากาศ อาจฝังกลบต้นกล้าอ่อน แต่หลังจากมีการทดลองซ้ำหลายครั้ง ผู้เชี่ยวชาญจึงค่อยๆ ใช้หลายเทคนิค เช่น การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลงลึกใต้ดิน การใช้กระดานหมากรุก ฟางคุมเนินทราย และการคัดเลือกสายพันธุ์ข้าวสาลีทนแล้ง ก่อนหน้านี้จีนประสบความสำเร็จเก็บเกี่ยวข้าวที่เพาะปลูกในทะเลทรายชุดแรก หน้าเรือนกระจกบนพื้นที่ราว 2.5 หมื่นไร่ ในเมืองเหอเถียน ทางตอนใต้ของซินเจียง สภาพภูมิอากาศสุดขั้วของทะเลทราย เมืองเหอเถียน กลายเป็นโอกาสมากกว่าอุปสรรค เนื่องจากจุดเด่นทางภูมิศาสตร์อันมีลักษณะเฉพาะแสงแดดยาวนาน และความแตกต่างมากของอุณหภูมิ ตอนกลางวันกับกลางคืนกลายเป็นเงื่อนไขที่ดีต่อการเพาะปลูกพืชผล ข้าวถูกเพาะปลูกในเรือนกระจกแบบโครง3ชั้น มีการควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างแม่นยำ และสามารถเก็บเกี่ยวภายในเวลาเพียง 2 เดือน ซึ่งเร็วกว่าครึ่งหนึ่งของวงจรการเติบโต ความคืบหน้าของเทคโนโลยีเร่งการเจริญเติบโตของพืชผลในเรือนกระจกกลางทะเลทราย กลายเป็นแรงสนับสนุนทางเทคนิคสำหรับการใช้เรือนกระจกกลางทะเลทราย ในการผลิตและเร่งการเจริญเติบโตของพืชผลซินเจียงในอนาคต สืบจากข่าวรายงาน